สวัสดีครับ วันอังคารเราก็มาพบกับรายการ Savoir du mardi นะครับ เป็นรายการที่จะรวบรวมเกร็ดความรู้ เกี่ยวกับดาราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็ภาษาศาสตร์มาให้ฟังกันนะครับ ฟังกันเพลินๆ สบายๆ อย่าคิดมากครับ Messier ยี่สิบสี่ เมฆดวงดาวในกลุ่มดาวคนยิงธนู Messier ยี่สิบสี่ เป็นที่รู้จักในนามของเมฆดวงดาวในกลุ่มดาวคนยิงธนู เป็นเมฆดวงดาวขนาดใหญ่ในระบบกาแล็กซี่ของเรานะครับ ตั้งอยู่ห่างจากโลกไปโดยประมาณ หนึ่งหมื่น ปีแสง มีความสว่างปรากฏอยู่ที่ สี่จุดหก สี่จุดหก นี้ก็มองเห็นได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตรงเนี้ยอยู่ใกล้ๆกับจุดที่มีความสว่างที่สุดระดับหนึ่ง การมองหามองเห็นก็ไม่ใช่จะง่ายนะครับ ก็คือมันถึงแม้ว่าโลกเราจะไม่ได้รบกวนด้วยแสง แต่ว่าด้วยตำแหน่งที่ตั้งอะนะครับ ก็มีการรบกวนของแสงกันเองมากอยู่นะครับ เพราะว่าแถวๆนั้นเนี่ยใกล้ๆกับใจกลางของกาแล็กซี่จะอยู่ตรงที่เป็นปื้นๆดำๆขาวๆตรงนั้นนะครับ เอ็ม ยี่สิบสี่ ก็กว้างประมาณ หกร้อย ปีแสงนะครับ ก็ปรากฏอยู่ที่ เก้าสิบ ลิปดานะครับ ก็เท่าไหร่นะ องศาครึ่งก็ใหญ่กว่าดวงจันทร์ประมาณ สาม เท่านะครับ ไอ้เจ้าเมฆดวงดาวเนี่ยนะครับ ก็จะประกอบด้วยสิ่งต่างๆหลายอย่างนะครับ ทั้งเป็นดาวฤกษ์ ทั้งกระจุกดาวฤกษ์ และอะไรอื่นๆนะครับ ก็ถ้าเกิดรวมปริมณฑลไปด้วยก็อาจจะมีขนาดถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ปีแสงนะครับ ที่ห่างออกไปจากโลกเราอะนะ เพราะว่าด้วยความที่วัตถุแต่ละอย่างตั้งอยู่ซ้อนๆกันนะครับ จากที่อะไรนะ เจ้าตัวเมฆดาราเองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น แต่ว่าเมื่อสมาชิกที่อยู่ในอาณาเขตเดียวกันก็อาจจะตั้งห่างออกไปจากนั้นได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้ารวมปริมณฑลด้วยนะครับ ก็จะมีขนาดมากกว่าดวงจันทร์เต็มดวงถึงประมาณ เก้า เท่านะครับ เนื่องจากว่า เอ็ม ยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ ตั้งอยู่ในทิศทางของกลุ่มดาวคนยิงธนูดังนั้น ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการสำรวจก็คืออยู่ในช่วงฤดูร้อนนะครับ ก็ช่วงมิถุนากรกฎาสิงหานะครับ อันนี้จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็มีรีมาร์กอยู่อย่างหนึ่งครับว่า Messier ยี่สิบสี่ เนี่ย เป็นหนึ่งในสาม Messier Object นะครับ ที่ไม่ได้เป็น DSO นะครับ ก็คือเป็นวัตถุอื่นๆมาประกอบกันเป็น เอ็ม ยี่สิบสี่ เมสเซีย ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ถูกจัดเข้าอยู่ในแคตตาล็อกโดยชาลส์เมสเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หนึ่งเจ็ดหกสี่ นะครับ สังเกตว่าไม่ได้บอกว่าใครเป็นผู้ค้นพบนะครับ แต่อันนี้มีการบรรจุ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าคล้ายๆกับกรณีดวงจันทร์ ดาวอังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ไม่รู้ว่าใครค้นพบไม่ปรากฏนะครับ มีการสังเกตเห็นอยู่แล้ว อ่ะ อย่านอกเรื่องนะครับ แล้วก็เมสเซียได้บรรยายไว้ว่า วัตถุ เอ็ม ยี่สิบสี่ นี้นะครับ เป็นเมฆหมอกขนาดใหญ่ที่ มีดวงดาวอยู่จำนวนมาก แล้วก็มีความสว่างแตกต่างกัน เมื่อดวงดาวจำนวนมากนะครับ มีความสว่างที่แตกต่างกัน หรือว่าความสว่างแกว่งๆกันนะครับ ทำให้เราพอจะอนุมานได้ว่ากลุ่มดาว กระจุกดาวเหล่านี้นะครับ หรือว่ากลุ่มดาวเหล่านี้ไม่ได้เกิด มาด้วยกัน ไม่ได้มีจุดกำเนิดเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่ามาอยู่ซ้อนๆใกล้ๆกันนะครับ นี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในการจำแนกว่าอะไรคือกระจุกดาว อะไรคือเมฆดวงดาวก็ได้นะครับ เมสเซีย ยี่สิบสี่ ตั้งอยู่ในทิศทางของกลุ่มดาวคนยิงธนู ค่า Right Ascension สิบแปด ชั่วโมง สิบเจ็ด นาที Declination ลบสิบแปด องศา ยี่สิบเก้า ลิบดาใต้ ตั้งอยู่ห่างจากโลกไปประมาณ หนึ่งหมื่น ปีแสง มีความสว่างปรากฏ สี่จุดหก ขนาดปรากฏ เก้าสิบ ลิบดา ถ้ารายการนี้เป็นที่ถูกใจก็รบกวนขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและ เป็นรายได้ในการที่จะผลิตผลงานชิ้นต่อๆไปออกมานะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ